สวัสดีค่ะผู้ชมที่น่ารักวันนี้มีคำถามมาถามแม่แอลว่าอาหารเป็ดน้อยของแม่แอลนั้นอาหารเกิดใหม่เนาะ เป็ดเกิดใหม่ไม่ใช่อาหารเกิดใหม่ สำหรับเป็ดที่เกิดใหม่นะคะช่วง 2-3 วันแรกเขาจะไม่กินอะไรมากนะ เขาเป็นการเรียนรู้นะคะ เกิดมาใหม่ก็จะงงๆใช่ไหมเขาก็จะยังไม่กินอะไรนะคะ เขาก็จะดูแม่เขาไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะประมาณ อาทิตย์หนึ่งเขาก็จะเริ่มกินนะ ไม่ใช่ถึงอาทิตย์นะประมาณ4 5 6 7นะเขาจะเริ่มกินนะคะ มาดูว่าอาหารที่เขากินที่ฟาร์มแม่แอลนะ ให้อะไรนะคะไปดูค่ะ นี่ค่ะอาหารที่ลูกเป็ดกินนะคะ กินเหมือนกับรุ่นพี่เลยนะคะพี่กินอะไรน้องก็กินอันนั้นนะคะ แม่กินอะไรลูกก็กินอันนั้นนะคะ นี่ค่ะ เหนียงต้นเหนียงตรงแล้วนะคะเหนียงใหญ่แล้วค่ะ
Okay.
กินเต็มที่ไปเลยนะคะ ในนี้ก็จะมีกากเบียร์นะคะ กากขาวก็กากมันนั่นแหละนะคะ มีรำ แล้วก็ หัวอาหารนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าหัวอาหารแพงสุด ใส่แค่นิดหน่อยนะคะ
Okay.
ที่ใส่เยอะก็คงจะเป็นหลักๆก็คงจะเป็นกากเบียร์นะคะ กากเบียร์นี่กระสอบถูกสุดนะคะ ซื้อจากร้านนี่ก็ซื้อจาก ลานกากเบียร์ก็กระสอบละ81 บาท ไม่ใช่ขออภัย86 บาทนะคะ แล้วก็กากขาว กากขาวน่าจะถูกสุด กากขาวแล้วก็รำ นะคะ นี่ค่ะแค่นี้แหละค่ะอาหารเป็ดของแม่แอลนะคะ ทั้งเป็ดใหญ่เป็ดเล็กเกิดใหม่เกิดเก่านะคะกินด้วยกันนะคะ นู่นเนียงค่ะ เนียงใหญ่แล้วนะเนียงใหญ่มากแล้ว เนียงใหญ่มากแล้วก็ไม่หยุดนะคะ เห็นเนียงไหมคะ ซูมเนียงให้ดู นี่ค่ะ ดูเหนียงตั้งแล้วค่ะเหนียงตั้งไปที่คอแล้วนะคะ เหนียงตั้งไป <laughs> เหนียงตั้งคอคอตั้ง คือมันไม่มีที่จะใส่แล้วมันเต็มมากอะค่ะเห็นไหมคะเห็นตัวขาวนี่ไหม เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ คอตั้งขึ้นมาแล้วนะมันจะออกมาทั้งปากแล้วอะ
Okay.
<laughs> แต่ยังไม่หยุดนะคะแต่ยังไม่หยุดนะคะกินต่อไปค่ะ ยังไม่หมดค่ะถาดนี้ยังไม่กล้าเข้ามานะคะกลัวแม่แอว แล้วก็กาดด้วยนะคะกาดก็มานอนเฝ้านะคะ กาดก็มานอนเฝ้า ชโร ชโรตาแดงๆไม่ได้นอนทั้งคืนนะคะมีหมานี่วิ่ง ขวักไขว่กันกลางคืนนะคะเขาก็ต้องอยู่ยาม กันค่ะกาดของแม่แอ้ว ก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านเลยนะคะที่ ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็กล้ากลัวๆนะคะก็กล้ากลัวๆแหมเหนียงใหญ่แล้วยังอยากกินต่อนะคะเหนียงใหญ่แล้วอยากกินต่อ แต่ก็กล้ากลัวๆนะ เรานั่งใกล้ไปไหมอ่ะ